สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้จะมาสอนทำซองกระเป๋าใส่รองเท้าไม่ใช่ใส่ power bank หรือว่าโทรศัพท์นะครับนี่นะครับอันนี้คือ power bank นะครับ สำหรับใส่ซองเวลาเราไปเที่ยวที่ไหน พกพาไม่สะดวกเราก็ทำซองใส่ตรงเข็มขัดนะครับเหน็บเอวไว้นะครับนี่นะครับจะทำซองนะครับซองมือถือก็เหมือนกันนะครับลักษณะเดียวนะครับ ขั้นตอนก็ทำอย่างนี้นะครับเราไปหาเศษหนังนะครับเศษหนังที่มันเป็นเงาๆเนี่ยเวลาทำเสร็จแล้วมันจะสวยนะครับเศษหนังนะครับไปหาซื้อเป็นชิ้นก็ได้นะครับนี่นะครับมันจะมีขายนะครับนี่ผมก็ซื้อมาหลายชิ้นเหมือนกันนะครับซื้อมาอยู่ประมาณ3ชิ้นตกอยู่120 บาทนะครับอันนี้ก็คือเศษหนังนะครับเสร็จแล้วก็ต้องมีอันนี้นะครับกระดาษเคมีนะครับกระดาษเคมีอันนี้ผมตัดเป็นรูปร่างเลยนะครับกระดาษเคมีนี่สำหรับช่างมือใหม่อาจจะไม่รู้จักนะครับที่เขาเอาไว้สำหรับอัดหัวรองเท้านะครับก่อนที่เขาจะอัดหัวรองเท้าเขาจะใส่ตรงนี้ครับมันอยู่ทรงนะครับตรงโซ่นี้ด้วยนะครับเขาจะใช้กระดาษแบบนี้นะครับกระดาษเคมีนะครับแต่ว่าอันนี้ผมใช้แบบหนาผมไม่ได้เอามาอัดหัวผมจะไว้ทำหลายๆอย่างนะครับ ถ้าไม่มีจริงๆนะครับก็ หานี่นะครับหาหนังแข็งๆเลยนะครับหาหนังแข็งๆนะครับประกบเข้าไปนะครับตัดให้เป็นชิ้นอย่างนี้นะครับขั้นตอนก็ทำอย่างนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ต้องมาทำอย่างนี้นะครับ เราวัดความกว้างนี้นะครับ วัดความกว้างมันได้เท่าไหร่เท่าไหร่อันนี้ผมวัดไว้แล้วนะครับอันนี้ก็จะใช้อยู่ประมาณ6 นิ้วครึ่งนะครับ6 เซนครึ่งนะครับความกว้างนะครับความกว้างจากนี่มานี่นะครับความยาวก็จากนี่มานี่นะครับก็ประมาณไม่ใช่ว่าประมาณละ13 เซน13 เซนครึ่งนะครับนี่นะครับทำอย่างนี้เสร็จแล้ว มันเป็นโค้งมนอย่างนี้นะครับเราวัดเอาตรงขอบไม่ต้องถึงขอบนะครับก็ประมาณในขอบนิดหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นโค้งมนอย่างนี้นะครับไว้ในขอบอย่างนี้นะครับนี่นะครับไม่จำเป็นต้องชิดครับเพราะว่าถ้าเป็นมือถือมันจะไม่โค้งมนอย่างนี้นะครับมือถือมันจะวัดง่ายกว่านี้นะครับนี่เราก็วัดไม่ต้องให้เต็มตรงนี้นะครับหมายถึงว่า เอาไว้ในขอบนิดหนึ่งนะครับนี่นะครับในขอบนะครับอันนี้ผมวัดเรียบร้อยแล้วครับอันนี้ก็ใช้อยู่ประมาณ6 เซน6 เซนครึ่งนะครับความกว้างนะแต่ความยาวนี่13 เซนครึ่งนะครับขั้นตอนก็มาทำอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็มาวัดตรงนี้นะครับ มาวัดหนังอย่างนี้เลยนะฮะ วัดอย่างนี้เลย อันนี้เราก็วัดเผื่อไว้นะครับเราก็มาวัดตรงนี้นะครับวัดความกว้างเลยนะครับ วัดความกว้างอย่างนี้นะครับ13 เซนนะครับ ไม่ใช่ความกว้าง6 เซนครึ่งนะครับนี่นะครับ6 เซนครึ่งนะครับ นี่นะครับอันนี้6 เซนครึ่งนะครับ แต่ความยาวนะครับความยาวจากนี่มานี่นะครับ ความยาวจากนี่มานี่ จากนี่มานี่ความยาวก็13 เซนครึ่งนะครับ ความยาวนะครับ13 เซนครึ่ง13 เซนครึ่งนะครับนี่นะครับก็วัดอย่างนี้นะครับ พูดง่ายๆนะครับคือวัดอย่างนี้เอามือถือวางอย่างนี้เลยนะครับนี่นะครับวัดอย่างนี้นะครับเป็นลักษณะนี้นะครับให้มันได้นะอันนี้ผมวัดเสร็จจับเรียบร้อยนะความกว้างนี่ก็ประมาณก็ไม่ใช่ว่าประมาณนะตรงเลย6 เซนครึ่ง6 เซนครึ่งนะครับความยาวอย่างนี้ก็มาความยาวตอนนี้ก็13 เซนครึ่งเสร็จแล้วเราก็มาทาบอย่างนี้เลยนะครับตัดจากแผ่นกระดาษนี้นะให้มันได้อย่างนี้นะครับ ถ้ามันได้ลักษณะนี้นะครับแล้วก็เสร็จแล้วเราก็ขีดเส้นอย่างนี้ไปนะครับขีดเส้นอย่างนี้นะฮะวัดไว้เลย เสร็จแล้วเราก็เผื่อพับนะครับเผื่อพับนะครับ เผื่อพับแล้วก็ปล่อยให้มันยาวมาอย่างนี้นะครับ เผื่อพับเสร็จแล้วเราก็ขีดเส้นยาวมาอย่างนี้เลยนะครับนี่นะครับ เสร็จแล้วยาวประมาณนี้เราก็ขีดตรงนี้นะครับเพื่อเราจะพับตรงก้นมันนะครับ พอเราวัดเสร็จอย่างนี้เสร็จแล้วเราก็เอา ไม้โปรนะครับ วัดอย่างนี้นะครับแล้วก็ขีดมาเลยนะครับขีดเส้นมาอย่างนี้เลยนะครับนี่นะครับทำเป็นตารางอย่างนี้นะครับไอ้ตรงก้นมันนะครับจากหัวมาถึงก้นอย่างนี้เราก็ขีดอย่างนี้นะครับ ขีดอย่างนี้มาแล้วขีดเส้นอันนี้ผมขีดรอไว้แล้วนะเพื่อจะบรรยายให้ง่ายๆนะครับเสร็จแล้วเราก็ลากจากนี้นะครับขีดเส้นอย่างนี้เสร็จแล้วเราก็มาตัดออกนะครับอันนี้ผมขีดเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ อันนี้ผมขีดเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จไปต่อไปเราก็จะมาทำการตัดนะครับตัดแล้วครับเวลาตัดก็ทำอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นมือใหม่นะครับถ้าไม่ชำนาญนะให้ทำอย่างนี้นะครับ หลังจากที่เราขีดเส้นเสร็จแล้วเราก็มาตัดนะครับ เราก็มาตัดนะครับเวลาตัดก็ทำอย่างนี้นะครับถ้ากรรไกรคมๆใช้กรรไกรตัดเลยก็ได้นะครับนี่นะครับขีดเส้นรวมแล้วครับแต่สำหรับคนช่างมือใหม่ทำไม่เป็นก็ทำอย่างนี้นะครับวิธีขีดก็ทำอย่างนี้นะเอาไม้บรรทัดไม้โปรวางอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วก็ตัดอย่างนี้เลยนะครับเอาปลายเนี่ยตัดอย่างนี้กดแรงๆนะครับ ขีดอย่างนี้มาเลยนะครับกดตรงๆมาเลยนะครับ กดตรงๆมาอย่างนี้เลยนะครับ กดตรงๆมาอย่างนี้เลยนะ กดตรงๆมาอย่างนี้เลย เสร็จแล้วมันจะออกมาเป็นชิ้นอย่างนี้นะครับ อันนี้ครับแล้วต่อไปเราก็มาตัดตรงนี้นะครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับนี่นะครับ ทำลักษณะนี้นะครับขีดวางให้ตรงเส้นอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็เอาไม้เอามีดนี้นะครับ กดไม้โปรให้แน่นนะครับอย่าให้มันลื่นอย่าให้มันเคลื่อนอย่าให้มันดิ้นนะฮะเนี่ยกดเข้าไปอย่างนี้นะครับ อย่างเงี้ยครับอันนี้ตรงเส้นนี้อีกหน่อยนะเราก็ทำปัดให้ทั่วถึงเลยนะครับ อย่างนี้นะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับต่อไปเราก็มา ต่อไปที่เราจะมาตัดก็มันตัดตรงนี้นะครับตัดตรงนี้นะตัดตรงนี้ออกแล้วลักษณะนี้ปุ๊บเอาสี่เหลี่ยมนี้ออกนะฮะสี่เหลี่ยมตรงนี้นะแล้วก็สี่เหลี่ยมตรงนี้เอาออกนะแต่ตรงนี้ห้ามตัดนะตรงนี้จะไว้พับนะเดี๋ยวก็มันตัดตรงนี้ตัดตรงนี้ตัดสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะครับ เราก็ต้องมาทำการตัดให้หมดนะครับนี่นะครับไม่ตัดอันนี้ผมตัดออกไปมุมเลยนะครับต่อไปเราก็มาตัดอีกมุมนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็เอาวางนี้นะครับวางให้ตรงเส้นอย่างนี้นะครับ วางให้ตรงเส้นอย่างนี้ครับเสร็จแล้วเราก็เริ่มตัดเลยนะครับเอาปลายมีดนี้นะครับกดเข้าไปอย่างนี้นะครับ กดตรงมุมนี้ให้มันเลยนะครับกดแรงๆหน่อยครับ เสร็จแล้วจะเป็นลักษณะนี้นะครับนึกภาพออกไหมฮะทำแบบง่ายๆเลยนะครับ ทำเองใช้เองไม่ต้องไปซื้อนะครับเนี่ยเป็นลักษณะนี้นะครับ อันนี้จะยกตัวอย่างนะสมมติว่าเราจะทำใช่ไหมแล้วก็เอาตัวนี้มานะอันนี้ผมจะทำยกตัวอย่างให้ดูก่อนเนี่ยเป็นลักษณะนี้นะเสร็จแล้วใช่ไหมเสร็จแล้วเราก็พับอย่างนี้ใช่ไหมพับอย่างนี้พับอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็มาพับอย่างนี้มันก็จะเป็นรูปร่างอย่างนี้นะครับแต่ก่อนจะติดจริงนะเราต้องมาทากาวตรงนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้ขาดไม่ได้นะครับมันจะได้อยู่ทรงตรงนี้นะครับตัวนี้เราก็ต้องทำการทากาวนะครับทากาวเสร็จแล้วเราก็มาติดตรงนี้นะครับนี่นะครับคืออย่าให้สับสนนะครับตัวนี้คือทาง ด้านนี้นะครับ ด้านนี้นะครับ ก็คือด้านหน้านะครับ ด้านหลังก็คือด้านนี้นะครับ นี่นะครับ ด้านหลังก็คือด้านนี้นะอย่าให้สับสนนะฮะอันนี้คือด้านหลังที่มันมาต่อกันอย่างเงี้ย ขั้นตอนก็ทำอย่างนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็มาทำการทากาวนะครับ ผมจะใช้กาวบอนเทคนะครับ ตักกาวขึ้นมานะครับ ตักกาวขึ้นมาเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาทาตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือด้านหน้านะครับ นี่นะครับ คือด้านหน้าเราก็ทากาวแล้วทากาวตามที่เราขีดเส้นนี่นะครับอย่าให้มันเลยเส้นนะครับทำอย่างนี้เลยลากลากลากมาอย่างนี้นะครับ ลากมาอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับ กาวหมดแล้วก็ตักกาวใหม่นะครับ นี่นะครับทำอย่างนี้นะครับ ลากมาอย่างนี้นะครับ ลากมาอย่างนี้นะครับ คือถ้าเราใส่กาวอย่างนี้มันจะ อยู่ทรงนะครับ ครับนี่เราก็ทิ้งไว้สักแป๊บนะครับ ต่อไปเราก็มาทาเนี่ยฮะชิ้นต่ำนี่ก็คือทางหน้านะครับ ชิ้นยาวนี่ก็คือด้านหลังนะครับเสร็จแล้วเราก็มาทากาวต่อนะครับ ทากาวเข้าไปเลยนะครับ ทาอย่างนี้นะครับ ทาเข้าไปเลย เดี๋ยวเราแป๊บเดี๋ยวนะครับ ทาอย่างนี้เลยนะครับ ทาให้เต็มหน้ากระดาษนี่นะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วเราก็ทิ้งไว้ประมาณ10 นาทีนะครับ แล้วเราก็มาติดกาวนะครับ หลังจากกาวมันแห้งครับ เราก็มาติดนะครับ ติดตามเส้นนี้นะครับ ที่เราทาไว้นี่นะครับ ติดไว้เลยครับ ติดตามเส้นนี้นะครับ อันนี้ก็คือด้านหน้านะครับ ไอ้แผ่นสั้นนี่นะคือด้านหน้า นี่นะครับ เป็นลักษณะนี้ครับนะครับ ติดอย่างนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอา ค้อนมาทุบๆเรียบๆนะครับ รีดๆให้มันเรียบๆนะครับให้มันแน่นๆนะครับ ทำอย่างนี้นะครับ รีดให้แน่นๆนะครับ ก่อนที่เราจะทากาวฝั่งนี้นะครับ ให้เรากะประมาณกันว่าจะทากาวประมาณไหนครับ แล้วก็ขีดเส้นอย่างนี้ก่อนนะครับ ขีดเส้นประมาณนี้ก่อนนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ ขีดเส้นไว้เลยนะครับ ว่าเราจะใช้ประมาณไหนนะครับ นี่นะครับขีดเส้นรอไว้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่เราล่างๆประมาณนี้นะครับ ที่เราจะทากาวนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่นะฮะเสร็จแล้วเราก็มาทากาวตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ใช้กาวอันนี้ต่อนะครับ ใช้กาวบอนเทคนี้ต่อนะครับเปิดกาวแล้วฮะเปิดฝากระป๋องกาวนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาแปรงตักกาวเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาทาตามเส้นที่เราขีดไว้นะครับ นี่นะครับ เรามาขีดเส้น ขีดทากาวตามที่เราขีดไว้นี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ขีดเส้นอย่างนี้เลย เสร็จแล้วเราก็มาอีกฝั่งนะครับทาฝั่งนี้ด้วยนะ กาวหมดแล้วเราก็ตักกาวใหม่นะครับ ตักนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ลากยาวๆอย่างนี้เลยนะครับ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้ครับ ลากมาอย่างนี้ทาเข้าไปเลยนะครับทาทั่วเลยนะครับ ทาทั่วเลยนะ พอทานี้เสร็จแล้วเราก็มาทาฝั่งนี้นะครับ ทากระดาษนี้นะครับ กระดาษเคมีนะครับ ตักกาวเข้าไปเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ทาให้ทั่วเลยนะครับ เดี๋ยวเราแป๊บ ทาอย่างนี้เลยนะครับ ทาให้ทั่วนะครับ ทาให้ทั่วนะครับ ครับหลังจากนั้นเราก็ทิ้งไว้ประมาณ10 นาทีนะครับ ก่อนที่เราจะติดกาวตรงนี้นะครับ เราต้องมาห่อกระดาษตัวนี้ก่อนนะครับห่อกันเปื้อนก็อันนี้ใหม่เลยนะครับอันนี้ซื้อมาใหม่เอี่ยมเลยนะครับลูกชายสั่งมาจากไอ้เวลาซาด้านะครับ สองใหม่เอี่ยมเลยนะครับ ขั้นตอนก็ทำอย่างนี้นะครับใช้กระดาษอย่างนี้นะครับมาห่อตัวนี้กันเปื้อนนะครับกันเปื้อนกาวก็เลือกกาวเนี่ยจับอย่างนี้นะครับห่ออย่างนี้เลยนะครับอันนี้ผมจะสาธิตก่อนนะคือทำอย่างนี้นะครับ คือทากาวฝั่งนี้ก่อนนะทากาวตรงนี้มันเปิดเราก็ทาตรงซอกตรงนี้นะครับนี่นะครับทาเสร็จแล้วเราก็ดึงให้ตึงครับติดอย่างนี้แหละครับติดให้มันได้สัดได้ส่วนอย่างนี้นะครับเนี่ยติดอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมมีอยู่แล้วนะครับผมจะติดมันกินเวลาเยอะนะครับอันนี้ผมทำแบบสำเร็จรูปแล้วนะครับผมทำมาแล้วนะครับผมก็จะเสียบเข้าไปเลยอย่างนี้นะฮะเสียบเข้าไปเสียบเข้าไปอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็เอามาวางกับตัวนี้เลยนะครับ เอามาวางกับตัวนี้นะครับ นี่นะครับเสร็จแล้วเราก็เอามา วางอย่างนี้นะครับ นี่นะฮะเอามาวางอย่างนี้เลย ต้องเล็งๆอย่างนี้นะครับหัวท้ายให้มันตรงตรงนี้เป๊ะเลยนะครับ ไอ้ตรงท้ายเนี่ยนะครับให้มันตรงเส้นที่เราขีดเมื่อกี้นะครับข้างบนนี่ให้ตรงขอบเป๊ะเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอา เด้งให้มันตรงๆนะฮะอย่าให้มันเอียงอย่าให้มันเบี้ยวนะครับเสร็จแล้วตัวนี้มันแห้งแห้งเสร็จแล้วเราก็มาวางตรงหลังนี่เลยครับเอามาวางตรงหลังนี่นะครับเล็งให้ตรงนะครับ อย่าเกิดถ้ามันเหยินมันยาวไปแล้วเราตัดออกได้ทีหลังนะครับไม่มีปัญหานะครับ แล้วขั้นแรกเราต้องลงวางให้มันตรงนะอย่ามันกินซ้ายกินขวานะครับมันเสมอนะครับนี่ครับอ้าวเสร็จแล้วเราก็เอามือกดนะครับกดแล้วเราก็ดึงตัวนี้นะครับนี่นะฮะดึงฝั่งนี้ก่อนนะ ดึงตรงกลางก่อนนะครับเสร็จแล้วก็อย่าให้มันดิ้นนะอย่าให้มันเลื่อนนะครับดึงอย่างนี้นะครับ ดึงอย่างนี้เลยนะครับมากดอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็กดตัวนี้ให้แน่นนะครับแต่แล้วเราก็ดึงตัวนี้นะครับ ดึงอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็มาไล่กดตรงขอบนี้ก่อนนะครับกดตรงขอบนี้ก่อนเสร็จแล้วก็ดึงให้ตึงนะครับดึงให้ตึงเลยนะครับอย่างนี้นะครับมือถือก็ทำอย่างเดียวกันนะครับลักษณะเดียวกันเลยนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวนะทำมันตรงๆอย่างนี้เสร็จแล้วเราก็ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยว พลาดหน่อยหน่อยนึง มันเอียง โอ้เดี๋ยวโทษทีเดียวมันเอี้ยวด้วยกาวกระติดแน่นเดี๋ยวเอาใหม่ พลาดทางเทคนิคมันทำไปรีบร้อนด้วย เดี๋ยวได้วางให้ตรงก่อนวางอย่างนี้นะวางอย่างนี้วางให้ตรงผิดพลาดไปนิดนึงไม่เป็นไรเรากลับฝั่งก็ได้ทำอย่างนี้นะครับ ทำอย่างนี้เลย กดให้มันตรงนะครับตรงหัวยาว ยาวนิดหน่อยมันก็เป็นไรเดี๋ยวเราตัดทีหลังได้นะครับเอาอย่างนี้นะครับเริ่มตั้งแต่หัวนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวนะแป๊บเริ่มตั้งแต่หัวนี่เลยนะครับ ดึงขึ้นมาอย่างนี้นะครับดึงขึ้นไปเลย ดึงขึ้นไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็ดึงตรงท้ายนี่นะครับ ดึงตรงท้ายนี่เลย เสร็จแล้วเราก็มาดึงตรงกลางนี่นะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ กดให้แน่นอย่างนี้นะครับ กดให้แน่นอย่างนี้เลย กดให้แน่นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวนะ กดอย่างนี้นะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับ ไอ้ตรงนี้เดี๋ยวเราแต่งได้เรื่องยาวที่มันเหยินมานิดหน่อยไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราแต่งได้นะครับ เราตัดแต่งได้นะครับ นะครับ นี่นะมันจะ ล้นจอไปนิดหน่อยอย่างนี้นะครับอย่างนี้พอดีนะนี่นะครับเสร็จแล้วเราก็มากดอีกฝั่งพอดีผม ทำเมื่อกี้มันผิดพลาดไปหน่อยนะครับก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าเราเอาฝั่งนี้มาบรรจุตัวนี้ถ้ามันห่างนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าตัวนี้ทำเองใช้เองนะครับเพราะว่าคำนวณผิดไปนิดหนึ่งครับเพราะว่านานๆทำทีมันจะลืม นี่นะครับดึงมาอย่างนี้เลยนะครับ ดึงมาอย่างนี้นะครับดึงให้ตึงเลยนะครับ เดี๋ยว ดึงให้ตึงอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ ดึงให้ตึงนะครับดึงให้ตึงเลย ดึงให้ตึงนะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับแต่มันห่างนิดหน่อยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราแก้ได้ครับเพราะว่านี่เราทำเองใช้เองนะครับอันนี้แบบทำแบบสนแบบเร็วๆลวกๆอย่างนี้นะฮะนี่นะครับเป็นลักษณะนี้นะแล้วก็ เสร็จแล้วเราก็มาพับตัวนี้นะอย่างนี้นะครับก่อนจะพับเดี๋ยวเราต้องมาเจียตรงนี้ให้บางก่อนนะเราต้องมาเจียตรงนี้ตัวขอบเนี่ยให้บางเลยตรงมุมนี้ด้วย ก่อนจะเจียเราก็ทำอย่างนี้ก่อนนะครับใช้ปากกาขีดเส้นไว้ก่อน นี่นะครับ ใช้ปากกาขีดเส้นตรงนี้ไว้ก่อนนะครับเราจะได้เจียถูกนะครับ นี่ครับเราขีดเส้นอย่างนี้ไว้ก่อนนะนี่นะเห็นไหมฮะ ขีดเส้นอย่างนี้ไว้ก่อนเสร็จแล้วเราก็มาเจียตรงขอบตรงนี้นะเจียตรงนี้นะเจียขอบตรงนี้มานี่วนมานี่แล้วก็มาตรงนี้แต่ตรงไหนนี่ไม่ต้องเจียนะเสร็จแล้วเราจะพับอย่างนี้นะครับพับอย่างนี้เสร็จปุ๊บ นะพับแบบนี้มันก็จะเป็นซองเดี๋ยวตรงหน้านี้เราก็มาตัดออกเพราะว่าไอ้แผ่นที่ข้างในเราใส่ไว้ไม่เต็มอยู่แล้วใช่ไหมที่ไม่เต็มนี่เวลาเราจะดึงเราเผื่อจับไงเราจับดึงออกมาได้ไง มันจะได้ง่ายๆอย่างนี้นะครับ มันออกมาเป็นรูปร่างอย่างนี้แล้วนะครับก่อนจะติดตรงนี้นะครับเราก็เจียตรงนี้ก่อนนะครับตอนนี้ผมเจียเสร็จสับเรียบร้อยแล้วเจียตรงนี้นะครับเจียเสร็จแล้วก็ทำเป็นโค้งหมุนอย่างนี้ห้ามให้มันเป็นเหลี่ยมนะมันจะหลุดง่ายนะครับแล้วเราก็พับอย่างนี้นะครับพับนี้แล้วเราก็ขีดเส้นตามนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็ใช้มินิเจียนะครับทำนี้นะครับเปิดเลยเปิดมินิเจียอย่างนี้นะครับเจียเข้าไปนะครับ เจียอย่างนี้เลยนะครับแล้วเราจะได้ติดกาวจะได้แน่นๆนะครับ เจียอย่างนี้นะครับเอา ตามที่เราขีดเส้นเมื่อกี้นี่นะครับเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ วิธีเจียอย่างนี้เอาตรงขอบก่อนเสร็จแล้วเราก็เอาตรงกลางเลยครับ อย่างนี้นะครับเอาเร็วๆอย่างนี้ก็ได้ครับเจียอย่างนี้เลยนะครับ เราขาดอย่างนี้เราขาดอย่างนี้คือว่ากาวมันจะติดนั่นนะครับโอ้ยเลอะไปนิดนะครับเสร็จแล้วตรงนี้ตรงขอบนี้เราก็เจียหน่อยพอเอามีดเฉือนแล้วนะครับเจียเข้าไปเลยนะครับอย่างนี้นะครับเจียเข้าไปเลย เจียเข้าไปนี่นะครับ แล้วขั้นตอนต่อไปเราก็มาทากาวนะครับ ขั้นตอนเราก็มาทากาวเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวทำอย่างนี้ก่อนนะเดี๋ยวจะทำให้ดู ไอ้ตรงนี้นะครับที่ผมตัดเมื่อกี้หนังมันหวิดนะครับหนังมันขาดมันหวิดนะครับนี่นะฮะคือกะพลาดไปนิดนึงครับตัดสั้นไปวิธีแก้ก็ทำอย่างนี้นะครับอันนี้ผมตัดเสร็จไว้เรียบร้อยแล้วผมจะติดกาวนะครับวิธีติดก็ทำอย่างนี้นะครับ ทำ ใส่กาวเข้าไปนะครับใส่กาวเข้าไปเลยเสร็จแล้ว นี่นะครับใส่กาวตรงนี้นะครับเอากาวแทรกเข้าไปเลยนะครับสอดเข้าไปเลยนะครับ สอดเข้าไปอย่างนี้เลย ติดให้ทั่วนะครับอย่างนี้นะครับ วิธีแก้นะครับทำอย่างนี้นะครับเอานี้ครับเสียบเข้าไปเลยนะครับเศษหนังนี่ครับที่เราตัดไว้อย่างนี้เสียบเข้าไปอย่างนี้นะครับ เสียบเข้าไปนะครับกดเข้าไปเลยครับนี่นะครับวิธีทำอย่างนี้นะครับวิธีแก้คือเราทำเองใช้เองครับไม่มีปัญหาครับเราไม่ได้ทำขายถ้าทำขายได้ดีกว่านี้นะครับอันนี้ทำแบบสอนนะครับ ทำอย่างนี้เลยนะครับ อย่างนี้นะครับ เป็นลักษณะนี้เลยนะครับแล้วก็รีดๆนะครับ รีดๆเข้าไปครับให้มันจมเลยนะครับ รีดให้มันจมนะครับเป็นอย่างนี้เลยนะครับ เป็นลักษณะนี้เสร็จแล้วเราก็มาทากาวนะครับ นี่ครับเราทากาวตรงนี้นะครับ ทากาวก็ตักกาวเข้ามาเลยนะครับ ทากาวก็บริเวณที่เรา เจียเมื่อกี้นะที่ขัดเมื่อกี้นะครับ ตรงนี้ต้องใช้ฝีมือหน่อยนะอย่าให้มันเลอะถึงเลอะก็ไม่เป็นไรนะพวกกาวนี่มันใสนะครับ ถ้ามีกาวเหลืองก็กาวเหลืองก็ได้พอดีผมเปิดกาวสายผมเอากาวใสนี่นะคือกาวบอนเทคนะครับ อันนี้ถึงเลอะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเช็ดทีหลังได้ละตรงนี้บริเวณนี้เราก็ทาเข้าไปนะครับเนี่ยที่เราขีดเส้นอย่างนี้นะครับขีดเส้นไว้เราก็ขีดเราก็ทำประมาณนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ทาไปประมาณนี้เลยนะครับ อย่ามือไปจับตรงนี้เลอะไปนิดนึง นี่นะครับเดี๋ยวกาวหมดแล้วตักกาวอีกนิดนึงครับ นี่นะครับทาอย่างนี้เลยนะครับ ทาอย่างนี้เลยนะครับ ทำแบบง่ายๆนะครับใครๆก็ทำได้นะครับ สำหรับช่างมือใหม่ดูก็ได้นะครับบางคนอาจจะไม่รู้ก็ได้นะครับวิธีทำอย่างนี้นะครับใส่กระเป๋าทำเองใช้เองนะครับไม่ต้องไปซื้อเสียสตังค์นะครับทำเองใช้เองภูมิใจนะครับหนังดีด้วยครับนะครับต่อไปนี้เราก็รออีกประมาณ10 นาทีนะครับรอกาวแห้งนะครับ หลังจากกาวมันแห้งแล้วเราก็มาทำการติดเลยนะครับเวลาติดก็ทำอย่างนี้นะครับเอา power bank ใส่คาตรงนี้ให้มันพอดีกับขอบนี่นะครับ ไม่ต้องเอาออกนะครับตัวนี้นะฮะ เอาคาไว้นี้ครับแล้วก็วางตรงพื้นนี่นะครับแล้วก็ดึงอย่างนี้ครับ เอานิ้วกดตรงนี้หน่อยนะกดเข้าไปเงี้ยครับแล้วก็ดึงเข้ามานะครับเล็งให้มันตรงนะครับ เล็งให้มันตรงกลางๆนะครับทำอย่างนี้นะครับ นี่นะครับทำอย่างนี้เลยนะฮะเล็งให้มันตรงนี้นะครับ ดึงให้ตึงเลยนะครับ ดึงให้ตึงอย่างนี้นะครับ ดึงให้ตึงเลย ทำอย่างนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็มันก็เราทำให้ตึงเลยนะครับ อันนี้ด้านหลังมันนะครับครับทำให้ตึงอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็รีดอย่างนี้นะครับ รีดให้กาวมันออกครับ ส่วนที่เราไม่ได้เจียไม่ได้ขัดอย่างนี้กาวมันจะออกง่ายนะครับมันสะดวกตรงที่เราขูดอย่างนี้ก็เป็นลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับเอามือรีดๆออกนี้นะครับ เสร็จแล้วมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับตรงตูดมันนะครับเป็นลักษณะนี้นะเสร็จแล้วไอ้ตรงนี้เป็นข้างหน้ามันใช่ไหมเดี๋ยวเราก็มาตัดตรงนี้ออกทีโอเคนะครับนี่นะครับเพราะเรากะอย่างนี้อันนี้ด้านหลังนะครับเสร็จแล้วเราก็จะมีหนังตัดอันนี้ตัดรอไว้แล้วนะครับคือหนังตัวนี้นะครับเราก็มาปาดตรงนี้เสร็จแล้วเราก็ทำเป็นฝาปิดอย่างนี้เลยนะครับเห็นไหมฮะเป็นลักษณะนี้นะ เป็นลักษณะนี้นะครับ วันนี้พอเสร็จแล้วเราก็ถอด power bank ออกเลยนะครับ เดี๋ยวถอดยากหน่อย แล้วเราเอา power bank ออกแล้วนะครับเราก็มาทำการตัดนะฮะหนังนะฮะ วิธีตัดก็ทำอย่างนี้นะครับเพราะว่าด้านหน้ามีอยู่ประมาณนี้นะครับนี่นะฮะเสร็จแล้วเราก็ตัดออกเลยนะครับ ตัดบริเวณนี้นะฮะ ตัดอย่างนี้เลยนะครับ ตัดคร่าวๆไปก่อนนะครับอย่างนี้นะครับ นะตัดลักษณะนี้ก่อนนะ แล้วเราก็มาตัดฝั่งนี้เหมือนกันนะครับตัดลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับตัดอย่างนี้เลยนะครับ ตัดเข้าไปให้มันได้พอดีนะครับ นี่นะครับตัดเข้าไปเลย ประมาณนี้นะครับ ต้องกะมันพอดีนะครับเดี๋ยวเราแต่งได้นะครับเดี๋ยวตัดคร่าวๆไปก่อนนะครับคืออย่างนี้นะฮะ มองไม่ค่อยจะเห็นเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยว อย่างนี้นะครับเราก็ตัดไปเลยนะครับ ตัดตามเส้นนี้นะครับ ที่เราขีดไว้เมื่อกี้ ตัดอย่างนี้ไปเลยนะครับตัดอย่างนี้เลย ตัดอย่างนี้นะครับ ตัดอย่างนี้ไปเลย มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ไอ้ตรงนี้เดี๋ยวเราก็เอาฝามาปิดที่หลังนะครับ เดี๋ยวเราแต่งกันนะครับ แล้วแต่งให้เรียบร้อยก่อนนะครับเป็นลักษณะนี้นะ เป็นโอ้ยตรงนี้ ทำลักษณะนี้นะครับเดี๋ยว มันไม่ค่อยตรงเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวหาวิธีก่อน ก็ทำอย่างนี้นะครับทำมันตรงๆ เสร็จแล้วเราก็ตัดอย่างนี้นะครับ ตัดเส้นเข้าไปเลยตัดกรรไกรตัดให้ตรงๆนะครับจะตัดยากหน่อยเพราะมันหมิ่นกัน ไม่เท่ากันเดี๋ยวตัดให้มันดีๆก่อน อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็เอามาเอา เครื่องเจียมาเจียเลยนะครับเจียให้มันเรียบนะครับแต่เจียให้มันเรียบอย่างนี้เลยนะครับ เจียให้มันเรียบๆนะครับเป็นลักษณะนี้นะครับเจียให้เรียบเลย เป็นลักษณะนี้เดี๋ยวก่อน เราก็เจียให้เรียบๆอย่างนี้ครับเจียให้เรียบเลย เจียให้เรียบนะครับ นี่ก็เป็นรูปร่างมันแล้วนะครับ เป็นลักษณะนี้ แล้วเราก็ใส่เอา power bank ใส่เข้าไปนะครับใส่เข้าไปปุ๊บเป็นอย่างนี้นะครับนี่นะครับเป็นลักษณะนี้นะใส่เข้าไปเสร็จแล้วเราก็ตัดทำฝากระเป๋ามานะครับเสร็จอันนี้ด้านหลังมานะครับเสร็จแล้วเราก็มาปะอย่างนี้นะครับพอปะอย่างนี้ปุ๊บแล้วเราก็มาทำอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็เจาะกระดุมใส่นะครับเป็นลักษณะนี้นะครับ และไอ้ตรงนี้เราก็ตัดหูสอดเข้าไปนะครับเพื่อเราจะสอดกับเข็มขัดนะครับเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับขั้นตอนการทำอย่างนี้ที่เราแหวกนี้สำหรับที่เราดึงออกมาอย่างนี้มันจะได้ง่ายเวลาเสียบเราก็เสียบเข้าไปอย่างนี้นะครับตอนนี้ผมแกะกระดาษออกเรียบร้อยแล้วนะครับการมันเปื้อนการมันถลอกนะครับเพราะว่าเป็นของใหม่นะครับเนี่ยครับอันนี้ก็ถอดเข้าถอดออกได้สบายมากนะครับ ในที่สุดเราก็ทำสำเร็จเสร็จแล้วนะครับ กระเป๋า power bank นะครับเรียบร้อยนะครับจะเป็นกระเป๋ามือถือหรืออะไรก็ทำลักษณะนี้นะครับนี่นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับปิดกระดุมอย่างนี้นะครับ นะครับปิดกระดุมอย่างนี้ครับตรงนี้ก็ไปใส่กับ เข็มขัดได้เลยนะครับนี่นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปไหนไม่ต้องไปพกพาที่ใส่กระโปรงกระเป๋าก้มแล้วมันหลุดตกอยู่เรื่อยแตกอยู่เรื่อยนะครับอย่างนี้ไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าแบงค์นี่มันจะหนักหน่อยนะครับแน่นอนนะครับ อันนี้ของใหม่นะครับกระเป๋าก็ใหม่เพราะอันนี้เปิดให้ดูนะครับแหมมันจะมีอะไร100%นะครับนี่นะครับของใหม่เลยนะครับ100%นะครับสั่งจาก Lazada นะครับ ไม่ถึงไม่รู้เท่าไหร่นะลูกชายสั่งมาให้นะครับใช้ได้เป็นประโยชน์ปิดเปิดได้สบายมากนะครับ เองนะเรียบร้อยโอเคนะครับคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์กับท่านก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเดี๋ยวเนี่ยไปขัดเงามันก็เงาแวบนะครับตอนนี้ไม่ได้ขัดอะไรหรอกครับเดี๋ยวเอาสีประทามันเตี้ยมตรงนี้แล้วขัดเงามันเงาแวบเลยนะครับตอนนี้บอกเลยว่าเสร็จแล้วนะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้
ดูแล้วถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปครับผม